ไอ้รถไฟความเร็วสูงรวมทั้งอะไรทุกอย่างเลย
ไฟ ครับ
ถามว่าไอ้โครงการเหล่านั้นคืออะไรคือเม็ดเงินในการลงทุน
ใช่
แล้วเม็ดเงินในการลงทุนถ้าประเทศไทยมีอย่างนั้นมันก็เหมือนอย่างกับจีนน่ะ จีนมันเนี่ยโตมาเนี่ยแปดเปอร์เซ็นต์มาตลอดเลย
ครับ
จนกระทั่งสุดท้ายเนี่ยโตห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ถามว่าโตห้าเปอร์เซ็นต์เพราะอะไร
อ่ะ
ก็ถูกอเมริกันตื้บ
ใช่
เขาไม่สามารถที่จะยอมรับได้ที่จีนเติบโตได้เกินกว่า แปดถึงเก้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
ในช่วง สามสิบ ปีที่ผ่านมา
อืม
จีนเองก็เห็นว่ามันมันเกินไปเขาก็ยินดีที่จะลงมาฉะนั้นทุกคนเนี่ยเติบโตมาได้เพราะอะไรเพราะการลงทุน ประเทศจีนถ้าไม่มีเติ้งเสี่ยวผิง
อืม
นะ ให้สำหรับเรื่องบอกว่าการลงทุนจากต่างประเทศวันนี้ประเทศจีนเป็นยังไง ก็จน
ก็อาจจะไม่ขนาดนี้นะอืมครับ
ร้อยเหรียญกว่าๆเมื่อตอนที่เติ้งเสี่ยวผิงเข้ามา
ครับ
ตอนนี้เป็นหมื่นสี่พันเหรียญเนี่ยต่อหัวต่อปีแล้วอย่างกับที่บอกอะว่า เซี่ยงไฮ้กับปักกิ่งเกือบสี่หมื่นเหรียญต่อหัวต่อปี
ครับอืม
ถามว่าเพราะอะไร
อืม
ลีกวนยูทำไมถึงวันนี้ คนของสิงคโปร์ จี ดี พี มากกว่าไทยสิบเอ็ดเท่า
ครับ
เก้าหมื่นเหรียญ
อ่า
ถามว่าสิงคโปร์มีอะไร
จริงๆไม่มีอะไรเลยครับก็จะเทียบกับเราแหละ
สิงคโปร์ไม่มีอะไรเลยแต่สิงคโปร์มีนโยบาย
อ่า
ไม่